กอ.ร.ม.น.ภาค 3 สย.2 จัดกำลังพลนำเยาวชนประกาศประชาสัมพันธ์เสียงตามสายเพื่อสร้างการรับรู้ ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 เวลา 09.00 น. กอ.ร.ม.น.ภาค 3 สย.2 โดย ชพส 3218 ร่วมกับผู้นำชุมชนและเยาวชนบ้านน้ำสอดจัดกิจกรรมฝึก เยาวชนให้เป็นผู้ประกาศข่าว ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในหัวข้อโทษและพิษภัยของยาเสพติด เพื่อสร้างการรับรู้ให้ประชาชน ในชุมชนตระหนักถึงโทษและพิษของยาเสพติด ทั้งเป็นการฝึกให้เยาวชน ได้มีความกล้าแสดงออก เป็นกำลังในการพัฒนาและขับเคลื่อน หมู่บ้านของตน ทั้งนี้ยังจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดหอประชุมของหมู่บ้านและนำเยาวชนเข้าศึกษาเรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เดินตามรอยเท้าพ่อของนางไขวันวรี ประชาชนในหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ของอำเภอทุ่งช้าง ณ บ้านน้ำสอด หมู่ที่ 8 ตำบลและอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดน่าน ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วรกิจมหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน